สวัสดีค่ะทุกคน Kookie Warin นะในอยากรีวิวบ้างค่ะ วันนี้กุ๊กกี้อยู่จังหวัดราชบุรีนะคะ นี่ชวนมาออกกำลังกายกันอีกแล้วค่ะ กับสวนสาธารณะจักรีอนุสรณ์สถานนะคะ จังหวัดราชบุรี หรือเขาเรียกว่าเขาแก่นจันทร์นะ เดี๋ยวกุ๊กกี้พาไปดูว่าแถวนี้มีอะไรบ้าง จะบอกว่ากว้างมากแล้วกุ๊กกี้ก็ได้ลองวิ่งเรียบร้อยแล้ว ถ้าวิ่งรวมทั้งหมดนี่เลยนะคะ ที่กุ๊กกี้ plan ให้ดูนะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 500 เมตรนะคะ วิ่ง 2 รอบก็ได้ประมาณ 1 กิโลพอดีเลย เห็นไหมคะว่าลานเขากว้างขนาดไหนนะ ดูสิคุณ หรือใครใจสู้หน่อยนะคะ จะเดินขึ้นไปข้างบนนะ ข้างบนเขาเรียกเขาแก่นจันทร์ใช่ไหมคะ ขึ้นไปข้างบนก็จะมีพระให้ไหว้นะ อันเนี้ยจะเป็นหอนาฬิกานะคะ แต่ขึ้นไปอีกจะเป็นพระพุทธรูปนิโรคันตราให้ไหว้ได้ด้วยนะจ๊ะ แต่ถ้าใครอยากจะมาวิ่งออกกำลังกายแถวนี้ก็ได้เลย อากาศก็ดีที่จอดรถก็เยอะ แถมมีที่ให้ออกกำลังกายตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวกี้พาไปดูค่ะอ้อแล้วก็อย่าลืมนะคะ แวะไหว้สักการะท่านได้นะคะสำหรับรัชกาลที่1นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้มีเครื่องเล่นให้ออกกำลังกายกันด้วยนะ ให้ยืดเส้นยืดสายกันด้วย อุปกรณ์นะคะเขาตั้งมานานแล้วก็จริง แต่ว่าอุปกรณ์ทุกอันน่ะยังใช้ได้จริงอยู่นะ ยังใหม่อยู่นะจ๊ะ นี่เยอะจริงคุณเห็นไหมเยอะจริงมีคนออกกำลังกายจริงด้วย เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูรอบๆแล้วกันค่ะว่าเดินไปเรื่อยๆจะเป็นยังไงนะ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเป็นกลางคืนนะคะเขาจะมีไฟเปิดให้ด้วยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่เขาก็จะมากันประมาณเนี้ยค่ะบ่าย 3ถึงประมาณ 5 โมงเย็นเนี่ย คนก็จะเริ่มทยอยมากันแล้วนะคะ นี่ แล้วก็จะบอกว่าที่เนี่ยนะ มีน้องหมาน่ารักอยู่2ตัวนะคุณ เดี๋ยวจะแทรกรูปให้ดูนางน่ารักมาก ถ้าใครมาได้เจอนางก็อย่าลืมแบบทักทายนางด้วยนะคะนางน่ารักมาก เดี๋ยวตามหานางก่อนว่านางอยู่แถวนี้หรือเปล่า นี่ที่บอกไปดินางเป็นแฝดนะคะ นี่1ตัว2ตัวเป็นมิตรอยู่นะ แต่วันนี้แอบหันก้นใส่นิดนึง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ตรงนี้เขามีจุดบริการน้ำแร่ฟรีด้วยนะ จะเปิดตอนประมาณ 4 โมงค่ะ มารับได้นะคะ ดื่มน้ำฟรีได้เลย นี่บรรยากาศรอบๆนะคะ ร่มรื่นมากคุณ พร้อมกับน้องหมา เห็นไหม ถ้าใครว่างๆนะคะ อยู่ที่ราชบุรีอยากจะมาออกกำลังกายแวะมาได้แถวๆเขาแก่นจันทร์นะคะทุกคน